เสก
เยี่ยมจากมาเลยครับ
นี่ เอียงก่อนนะ เอียงสักมา
เยี่ยมจากมาเลยครับครูครับ
อีรีบอาดนึกถึงมึงดูแล้วไปเอาน้ำมาดู อันนี้น้องโบ๊ทนะฮะอันนี้น้องอาร์ตและนั่นน้อง เต้ฮะ และเสกสรรที่หลบมุมอยู่ตรงนั้น
เริ่มจาก
ทำท่าหลบ
สาวสองคนในน้อง กูเอาจริงๆคนมักกูไร
และนี่คือน้องแดน
ตาน้องคนมักแรงของมา คนมัก
มสามหมดแล้วฮะ
งาตาคันโลมาทำกันแล้ว
อืม
ยังทำทำเกี่ยวอยู่
น้ำเขียว
เฮ้ย
ชิกากะ
บอกซื้อเฟซนี่หรอ
เอาบอกชื่อเฟซเหรอ
เสียงไอ้จับ
อันนี้น้องอาร์ตอะไรนะ
อาดมา
อาร์ตอะไรนะ
บาส
อาร์ตยังก็
อาดมาอาดมา
อาร์ตมา
อีโอ้ย
อ่า อันนั้นเต้มันร้าย ใช่ไหม
ใครล่ะ
อะไรนะ เต้มันร้ายเหรอ
เอ๊ะมันล้างไงจะใคร
เอาเต้ได้ไงเหรอ อันนี้โบ๊ทอะไร
ไม่รู้ครับ
โบ๊ทยังวะ
บอแม่นมันโบด
มันโบ๊ทบอก
ครับ
หืมที่สิ
ยะติดต่อมือแม่ ตั้งซื้อเฟซยะ แม่ยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแท็กเดี๋ยวแท็กเดี๋ยวแท็กนี่
เอาแล้วซิดเนี่ยนะก็ใส่ละ ครับครับครับ ครับอาจารย์
มันก็จะมีขี้ดงขี้ดินนะฮะ
ซีดโบดนั่น
นี่ก็คือล้างแล้ว แต่ว่ายังไม่เกลี้ยง
เกี่ยวแล้ว
นี่ล้างแล้วเกลี้ยงแล้ว
ไลฟ์สดหรืออัดวิดีโอ
ไปคว่ำไม่ได้ไลฟ์อัดวิดีโอไว้
โอ้ใส่อยู่
อืม ใครเห็นยังกับโคตรคือเก่า <laughs> นะมันก็จะมีขี้ดินอยู่ประมาณนี้
ผมขันผมขันตายเลย
ท่านตาบอก
ผมเสียงเลย
เกาที่ล่ะ
เราที่ละเราแปลงเราแปลงกัน
พ่อขอบใจ อ่าขอไปขวบกัน นะฮะ ถังขยะอ้อมโรงเรียนเริ่มแตกแล้วนะคะ สามปีกว่าถังขยะ แตกร้าวในบางจุดนะ เนี่ยอย่างเงี้ยแตกแล้ว นี่ขนาดไม่ได้ค่อยได้ซูนเลยนะไม่ค่อยได้ซูนนะ ก็มีน้องเสกนะคะนักเรียนที่จบไปแล้วนะคะศิษย์เก่าฮะศิษย์เก่ารุ่นถังขยะรุ่น <laughs> รุ่นหนึ่งฮะรุ่นหนึ่งฮะ จบไปแล้วฮะ อ่า <laughs> ส่วนเขานั้นได้น้ำหนักลดไปประมาณสิบกิโลนะฮะจากตอนจบมสามฮะ <laughs> ไอหลีแดนมามันลดลงจากโลกสิฮะแต่ก่อนไม่ซ้ำละสั้นเลยไหน
เราไม่มีแล้วน้องยี่แหละตำรวจตำรวจยิงนำหาผมอยู่เลย บอกลูกตาเนาะ
ส่วนนี้คือน้องเต้ฮะ
เอาออกไปไกลๆแล้ว
จากแต่ก่อนเป็นเด็กดำๆจอยๆน้อยๆฮะ แต่เขาทุกคนก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
เยอะ ล้างล้างครับไปครับทำไป
ทุกคนเคยเป็นเด็กมาก่อนตัวเตี้ยๆอันนี้น้องโบ๊ทฮะน้องโบ๊ท
อย่าอี้อย่าอี้เพราะเราไม่ใช่คนใต้
อ่า <laughs> โอ้ยมีเด็กน้อยจากบ้านไหนมาน่ะ อ่าน้องดิดกับน้องอะไรมาน่ะ ชื่อหยังปอนบอกปัน
ล้างแตกเลย
ถังเริ่มแตกแล้วฮะ เอาหินดินออกแน่หันข้างหลังหันข้างหลัง
ล้างล้างล้าง กระดาษ เอาขาว
ขี้ดิน
โอ้ยแล้วละอ่ะนี่กระดาษหลังเลย
โบดโบดทั้ง เอาจะต้อนกันนี่แหละมันสีอันนั้น
เป็น
มันสีดึงออกเนี่ย
โอ้ย เล่นเล่นเล่นครับไหมนะ ว้า เรื่องกันมาแฮมตีใจ อย่างนี้
นี่ใช้เวลาประมาณ
สามวิ
ครึ่งชั่วโมงมั้ง
ให้หลังกูดี
ใช่ปะ
โบด ใส่ ดอก
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการขัดนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเป็นการรวมถังขยะก็คือใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมง อันนี้ทรงผมน้องเสกนะฮะ
พูดอะไร
อย่างเท่ไม่ได้ไลฟ์สดอัดวิดีโอ โอ้โหฮะ
เอาเลย
อาจจะตัดบางก่อนนี่บ่แม่นบ่
โอ้ยสามสิบวันกับผมผมไปตัดแล้วผมว่า
ตัดมือใด บ่ ตัดพร้อมกันก็เตะบ่ ตัดเมื่อวานนี่
มีเรื่องได้ยังซักโมฮะ
เออ ตัดตัดตัด
ตลาดน้ำมัน ลงพุ่งมุดบตัดเลย
ตัดให้
ตัดได้บ่
ตัดให้เป็นทรงแทงหูมันบ่รอดอก
บ่บ่ตัดได้บ่
ตัด
ตรงไว้ทำนี่แปลเพียงสักคนผูเลย
อาร์ตเป็นคนที่พูดและหน้าตายมากเลยนะ
อ่านรักมุก
อาร์ตรักมุกอ่ะ
โอ้
มุกยิ้มเปื่อยๆนะมุกบางนี้เดี๋ยวโอน
โหกูบอกอย่าเปิดอย่าเปิด
อาร์ต มูเขาหนำมาทอด
คนกี่ดื้อแม่งมันได้ยิน คนกี่ดื้อคนบอกอย่างแม่งมันได้เลย
อืม